สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแชร์ เกี่ยวกับเรื่องการเขียน เหล็ก C ใช้กันเองนะครับ เพราะว่าเราใน Family เขาไม่มีให้นะฮะเราก็ไปที่ หน้าจอปกนี้ปกตินะครับ มันอยู่ในหมวดของงาน Family นะครับ เราไปที่ New นะครับ ไป New นะครับ เลือกการเขียนเหล็กเนี่ย หมวดของเขาก็จะอยู่ใน Structure Framing นะครับเพราะงั้นเราก็มาหาตัว ที่มัน เกี่ยวข้องกับ Structure Framing ก็มาดูนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนี้ ในลักษณะที่เราเขียนเหล็กให้เราเลือกตัวนี้นะครับ นะ Metric Structure Framing Beam and Base ตัวนี้นะครับเราเลือกตัวนี้นะครับ แล้วกด Open เข้ามา กด Open เข้ามา เพื่อแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่า หน้าตาที่เป็น Family ของเขาเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือความยาวนะครับ ความยาวถูกหาร 2 อะไรประมาณแบบนี้นะครับ ความยาว3 เมตร 3 เมตรเนี่ยนะครับ ปรับ หารครึ่งอ่ะอย่างแรกเราไปที่ Manage ผมปกติผมจะเขียนหน่วยให้เป็น หน่วยเมตรนะครับ มิเตอร์นะครับ ทศนิยมเลือกสัก2หรือ3ตำแหน่งก็ แล้วแต่สะดวก ลองประมาณนี้ประมาณลอง3ดูก็ได้ครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็โอเค เปลี่ยนแค่ตัวนี้โอเค สิ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับ เราจะสังเกตว่าตัว Family ตัวเก่าๆของเขาที่เขาทำไว้ให้นะครับ มันจะมีเส้นดำนี้เส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ห้ามไปอย่าไปลบเขานะครับ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นรูปทรงก็น่าจะตัวนี้ก็เป็นลักษณะของคานปูนนะครับ ประมาณนั้นมันจะอยู่เส้นที่2นะครับ จากขวา เข้ามาเส้นที่2จากซ้ายเข้ามาเส้นที่2เดี๋ยวพอเราเขียนคานเสร็จโทษทีเขียน เหล็กตัว C เสร็จเราต้องเอามาไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับเส้นที่2นะครับ อันนี้ก็2นะครับ อันนี้เราอยู่ที่แปลนนะครับแปลนอยู่ที่แปลนนะครับ อยู่ที่เลเวลนะครับ เราก็ ลองไปดูที่ ถ้าเราไปดูไอตัวด้าน back หรือ front ตัวนี้มันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปด้านข้าง แต่เราให้มาดูที่รูปซ้ายกับขวาดีกว่า ก็จะเป็นหน้าตัดแบบนี้นะฮะหน้าตัดคล้ายๆกับคานนะครับ ซึ่งเราจะทำงานในด้านนี้ไม่ซ้ายก็ขวานะครับ เขียนเป็นรูปของ ตัว C นะครับ อย่างแรกที่เราควรทำคือไม่เอาตัวนี้นะครับ ไม่เอาตัวที่เป็นคอนกรีตนะครับ คลิกนะครับ แล้วกด delete ทิ้งได้เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเริ่มนะครับ เราจะทำเหล็กตัว C ที่มันจะสามารถปรับค่าได้ ปรับความหนาได้ ปรับกว้างยาวได้นะครับ จะเริ่มเขียน โดยประมาณสัก ตัว C ที่เป็น 50คูณ100แล้วกัน เอาที่ใช้ทั่วไปนะครับ เราก็ไปที่ create นะครับ เลือก reference plane นะครับ ในแนวตั้งนี้นะครับ ให้เราจดจำว่าแนวตั้งนี้เราเป็นตัวหลักอย่าไปยุ่งกับเขานะครับหมายถึงว่าห้ามไปลบมาประมาณนี้ ให้เราเขียนในแนวตั้งนะครับ เขียนเส้น reference plane ไปที่แนวตั้ง ทางด้านซ้าย แนวตั้งทางด้านขวานะครับ เส้น แล้วก็ในแนวนอนด้านบนนะครับ แล้วก็แนวนอน ด้านล่างอย่างนี้นะครับ เขียนสีเส้นนี้ไปก่อนเพื่อกำหนดขนาดของเขานะครับ กว้างกับสูงนะครับ ความลึกไม่เกี่ยวนะครับความลึกไปที่แปลน หลังจากนั้นให้เรา ใส่ นะครับ dimension เข้าไปนะครับ ในแนวตั้งซ้าย กลาง แล้วก็ขวานะครับ ลากขึ้นมา พอสวยงามนะครับ แล้วก็ ทำการกด EQ นะครับ แล้วก็ เมื่อ EQ แล้วก็คราวนี้กลายเป็นล็อกซ้ายกับขวาเอาไว้ อันนี้เป็นตัวหลักนะครับ ก็คือไม่ว่าตัวนี้จะตัวเลขขนาดไหนก็ตามนะครับ EQ จะปรับให้หาร 2 ครับอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้ ถ้าตัว EQ มันใหญ่หรือตัว dimension ใหญ่ให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ ปรับสเกลลองเปลี่ยนไปสักสเกล1ต่อ5กำลังดีไหม ตัวนี้กำลังดีนะปรับตัวนี้ลงมานิดนึงคลิกนะครับ แล้วก็มันจะกลายเป็นคำสั่ง move เอง แล้วก็ move ลงมาพอสวยงามนะครับ ทำอย่างเดียวกันในแนวนอนบ้างก็ไปที่คำสั่ง dimension นะครับ คลิกนะครับ บนมาล่างก็ได้ หรือว่าล่างไปบนก็ได้นะครับคลิก ลากออกไปกด EQ แล้วก็ กำหนด ความสูง โดยรวมนะครับ เหมือนกันนะครับ ความหมายของมันก็คือ ไม่ว่าตัวนี้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาจะหารซ้ายกับขวาหรือบนกับล่างนี้เท่ากันด้วย EQ นะครับ ตัวนี้เป็น 50 นะครับ ตรงนี้เราจะกลายเป็น 10 เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่พารามิเตอร์ให้เขานะครับ ใส่พารามิเตอร์เนี่ยมันจะสามารถปรับได้นะครับ ปรับขนาดได้ ในขณะเดียวกันอะไรที่เป็นพารามิเตอร์ก็สามารถจะเข้าไปปรับในโปรเจกต์ที่เราใช้งานได้นะครับ ก็ทำการคลิกไปที่ dimension เลือกตัวนี้นะครับ <coughs> เลือกตรง rebar นี้นะครับ label นะครับตัวที คลิกไปที่ create เลือก dimension เลือกไอตัว parameter เข้ามานะครับ เป็นชื่อตัวนี้ รู้สึกว่าใน มาตรฐานเหล็กตัวนี้จะเป็น A นะครับ แต่ว่าเราอาจจะเขียนความกว้างก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราเอาตามผมทำเป็น A นะครับ ตามเขาเลย เป็น A นะครับ โอเค หรือเอางี้เอาสะดวกผมว่าเขียนภาษาไทยเพื่อเป็นการศึกษา แต่ว่าทำงานจริงๆเขาอาจจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันจะได้ เสถียรอะไรประมาณนั้น กว้างนะครับผมใช้คำว่ามันเป็นความกว้าง โทษทีโทษที ความกว้างของเหล็กนะครับ อันนี้นะครับเราโอเคไป มันก็จะบอกว่าเป็นความกว้างเท่านี้นะครับ ส่วนตัวนี้เปลี่ยนให้เป็น ทำพารามิเตอร์นะครับ เปลี่ยนเป็นสูงนะครับ ให้ค่าเขาว่าเป็นความสูง อันนี้ก็จะกลายเป็นกว้าง อันนี้เป็นสูงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราไปที่ ตรงนี้นะครับ Family and Type ลองคลิกดูนะครับ มันก็จะมีความกว้างความสูง การปรับเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนที่ Family Type ก็ได้ หรือถ้าเราบอกว่าเราจะเปลี่ยนที่ตัวมันเลยได้ไหมก็ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ตัวเขาหนึ่งที การคลิกหนึ่งทีเนี่ยเป็นการเลือกนะครับ คลิกไปอีกทีหนึ่งที่ตัว dimension เลยนะครับ มันจะกลายเป็นการแก้ไข นะครับจำนิดนึงคลิกเลือก คลิกไปที่ ตัวนี้ก็เป็นการแก้ไขนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้ หรือไปที่ Family Type นะครับ แล้วเปลี่ยนตัวความสูงให้เป็น จุด1นะครับ แล้วส่วนความกว้างก็เป็น 0.05 ประมาณนี้ ถ้าเราใช้เหล็กประมาณนี้ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ครับ เหล็ก ในบ้านเราตอนเราเอาไปทำจันทันอะไรนะครับ ขยับนิดนึง คลิกนะครับ แล้วก็ลากนิดนึง เอาประมาณนี้ ข้างบนด้วยครับ เดี๋ยวมันจะได้เต็มหน้าจอได้ดูง่ายๆนะครับ เสียเวลานิดนึง เพื่อความเข้าใจแล้วก็ดูง่ายๆนิดนึงนะครับ โอเค ตัวนี้ตรงกลางนี้เป็น reference นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมดึงกลับเข้ามาใหม่ให้ จะได้เห็นใกล้ๆ มันเป็น reference แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหลักนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะไม่ลบอะไรเขานะครับ ขยับให้ดูว่าอันเนี้ยในส่วนของเส้นหลัก อันนี้เป็นเส้น reference นะครับ ที่ผมขยับอยู่เนี่ย จะได้เห็นว่าไอ้ตัวที่เป็น reference ก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้ ส่วนไอ้ตัวหลักๆก็อยู่ไกลๆ จะได้ไม่ไปลบของเขานะครับ เราก็ได้แล้วครับว่าเหล็กตัวนี้เป็น เหล็กขนาด 5 เซนคูณ 10 เซนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มากำหนดความหนาของเหล็กนะครับ บ้านเราก็จะเป็นสัก 2.3 ขึ้นไปถึง 3.2 ประมาณนี้ เอาประมาณนี้นะครับ แต่ตอนเราเขียนเราก็ใส่ create reference เขียนรองจากเส้นหลักนะครับรองจากเส้นหลักลงมานะครับ หนึ่งตัวนะครับ เขียนไปก่อนนะครับ ในแนวนอน 1 ตัว ในแนวนอนด้านล่าง 1 ตัว แล้วก็ในแนวตั้งก็จะเป็นด้านในนะครับ เรากำหนดด้านใน นะครับ อันนี้คือความหนา เขียนไปก่อนครับ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะขนาดเท่าไหร่ เขียนไปก่อนครับ แล้วก็ใส่ dimension นะครับ ความหนาบน ความหนาล่างนะครับ ความหนาในแนวตั้งนะครับ อันนี้ความหนาในแนวตั้งเหมือนกัน หลังจากนั้นเรากำหนดความหนาของเขาเนี่ย ก็คลิกไปที่ dimension นะครับ กด Ctrl กด Ctrl นะครับ คลิกไป ให้ครบทุกตัวเลย เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราไปที่ create parameter สมมุติว่าตัวนี้เป็นความหนานะครับ สมมติเขาจะใช้เป็นตัว T ผมลองเอาตัว T ด้วยแล้วกัน แต่เราเข้าใจอยู่นะครับว่าเป็นแค่ชื่อนะครับ เป็น T นะครับ โอเค นะฮะมันก็จะปรับตัวเลขหมดเลย ปรับตัวเลขให้เป็นเท่ากันนะฮะในอะไรชื่อทีก็เท่ากัน อัตโนมัติ แต่ว่าตัว T ที่เป็น6เนี่ย6มิลเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ ปล่อยเขาไปก่อนแล้วคราวนี้เราก็ค่อยมาจัดว่าตัวนี้นะครับลากปุ่มนิดนึงออกให้ดู จะได้เห็นชัดๆครับ แบบนี้ ไม่แน่นเลย เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้6นะครับ เป็นความหนา หลังจากนั้น เราก็ไปที่ถ้าเราไปที่ไปปรับเขาทีละตัว ครับ ต่อจาก ที่แล้วนะครับ พอเราได้ ความกว้างความหนานะครับ คราวนี้เราก็จะมาเปลี่ยนให้เป็นความหนาที่เป็นมาตรฐานนิดนึงนะครับ ส่วนมากเราก็จะใช้ประมาณว่าไม่ 2.3 ก็เป็น 3.2 นะครับ วิธีการปรับนะครับ เราก็ไปที่ ตัวมันเอง ถ้าเราไปติ๊กที่ตัวมันเองมันจะหลายตัวนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะสะดวกกว่าก็เราไปที่ ความหนานะครับ ตัว T นะครับ เปลี่ยนให้เป็นนะครับ23นะครับลอง apply ดู ครับความหนาประมาณนี้ ที่มันขึ้น 2 ตัวเดียวเพราะทศนิยมเราใช้ 2 ตำแหน่งนะครับมันต้องเป็นห่วงนะฮะแล้วก็เขียนได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ ทำการเขียน โมเดลนะครับ เราจะเขียนโมเดล ตัวแรกให้กลายเป็นเหล็กกล่องก่อนนะครับ แล้วค่อยไปตัดให้เป็นตัว C นะครับ แล้วก็ไปที่ create เลือก extrusion นะครับ เลือกนะครับ เลือกเขาให้เลือก plane ตัวนี้นะครับ work plane ตัวนี้เราก็เลือกตามเขานะครับ เราทำงานอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วฝั่ง แล้วก็ไปคลิกนะครับ ซ้ายด้วยนะครับ แล้วก็โอเค มันจะได้ไม่ไป plane ไหนมันก็อยู่ plane นี้นะครับนะฮะไปซ้ายเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็ไปที่คำสั่ง rectangle สี่เหลี่ยมตัวนี้ คลิกเลือกนะครับเราอาจจะเลือกข้างนอกข้างในก่อนก็ได้นะครับ สมมติผมไปข้างนอกนะครับ คลิกข้างด้านนอกก่อน แล้วก็ ทำการล็อกนะครับจำเป็นมากนะครับที่ต้องล็อกโมเดลเข้ากับเส้น reference นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ คลิกลงไปที่ตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อก 4 ตัวเหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลักษณะคล้ายๆเหล็กกล่องละ นะครับ หลังจากนั้นอย่าเพิ่ง finish นะครับ เราจะต้องมาทำให้มันโค้ง นะครับ การโค้งเนี่ยแนะนำให้ทำโค้งจากด้านในก่อนนะครับ ถ้าโค้งด้านนอกเดี๋ยวโค้งมันจะมาปิดด้านในของเรา เราก็ไปที่คำสั่งตัวนี้ครับ fillet arc นะครับ คลิก นะครับ ตามรูปเขาเลยครับ คลิกอย่างนี้ สองตัวนี้ตรงไหนก่อนก็ได้ครับ ตั้งกับแนวนอนกับแนวตั้ง แต่ต้องเป็นคนละแขนแบบนี้นะครับ แนะนำว่าตอนเขียนเนี่ยเอาให้ใกล้มุมที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่าให้เลยมาเยอะนะครับ เลยมาเยอะปุ๊บเดี๋ยวไอ้เส้นที่เราล็อก reference มันหายนะครับ คลิกนิดเดียวอย่างนี้นะครับคลิกทุกมุมไปก่อนเลย นะครับ คลิกทุกมุมเลย ฮะเห็นไหมครับว่าเขาก็จะตัดโค้งตรงมุมตรงๆให้กลายเป็นโค้งผมก็ cancel นะครับคลิก พิมพ์ตัวนี้เอาความโค้งสัก5มิลจุด005มิลนี้นะครับ แล้วติ๊กตัวนี้ พิมพ์นะครับ จุด005นะครับ ตัวนี้ก็เป็น จุด005นะครับ ตัวนี้ด้วยอันนี้ตัวสุดท้ายแล้วจุด005หลังจากนั้นนะครับ ผมคลิกที่พื้นให้ดูก่อน ก็ค่อยมาทำตัวใหญ่ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ตัวนี้จุด05ตัวนี้หนาเท่าไหร่นะหนาที่ 3.2 หรือ 2.3 ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง2.3 นะครับ3มันไม่ขึ้น ก็ไปที่คำสั่งเดิมครับ Fillet Arc คลิกแขนนะครับ คลิกทั้งสีได้เลย ประมาณนี้ คลิกทั้งสี่ด้านแบบนี้ หลังจากนั้นเราเอา5ไปบวกกับ 2.3 ก็จะกลายเป็น 7.3 นะครับก็คลิก เปลี่ยนตัวเลขจุด0 0 7 3นะตัวที่73นะครับ โอเคก็ทุกด้านก็จะหนาเท่ากับ จุด0073นะครับ โอเคทำให้ครบทั้ง4ด้าน จุด0073ตัวนี้ด้วยครับจุด0073เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ตอนนี้เราก็จะได้เหล็กนะครับเหล็กที่เป็นเหล็กลักษณะเป็นเหล็กกล่องนะครับก็ finish เลยครับ finish เสร็จปุ๊บ ไปดูซิว่าทั้งรูปแปลนของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนี่อยู่นี่นะครับทำการคลิกที่ลูกศรนะครับคลิกลากนะครับคลิกซ้ายนะครับลากไป ไว้ตรงเส้นที่2นะครับยังจำได้นะฮะไว้ที่2แล้วปล่อยมือครับ มันก็จะมีกุญแจให้ล็อกนะครับ คลิกลากนะครับเส้นที่2วางตรงนี้นะครับวางปล่อยมือแล้วก็ คลิก ล็อกเสร็จแล้วกลับไปดูซิครับว่าเราสามารถจะเปลี่ยนขนาดของเขาแล้วจะ error ไหมจะใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ไปที่ผมปรับตัวนี้เป็น7เซนครึ่งตัวนี้เป็นสัก1.50 เมตรส่วนความหนาตัวนี้ให้เป็นสัก 3.2 ลองดูนะครับปิดนิดนึงผมย้ายนิดนึงจะได้เห็นชัดๆโอเค ความกว้างนะครับให้เป็น7เซนครึ่งความสูงให้เป็น150นะครับความหนาให้เป็น32นะครับก็32มิล apply ครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับว่าเขาปรับให้นะครับ ปรับให้ แล้วก็ไม่ error อะไรนะครับ เดี๋ยวขอจัดตรงนี้นิดหนึ่งจัดเพื่อความสวยงามนิดหนึ่ง โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ นิดหนึ่ง โอเค ตอนนี้เหล็กกล่องก็เสร็จแล้วทำการ save ครับ save as นะครับ เลือก Family นะครับ แล้วก็เอาไปไว้ผมมีชื่ออยู่แล้วก็ save ตั้งชื่อให้เป็นเหล็กกล่องนะครับ save ไปตั้งชื่อเป็นเหล็กกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ save เก็บเอาไว้ใช้งานอื่นต่อไปนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับเหล็กกล่อง โอเคครับ